ขี่ม้าผานําเสนอกระซื้อยายอ่อ,อนณหนมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ห่างไก่คว่เจะเล่นบักก้อนข่ำบักลูกแรกปักก้อนข่ำบักลูกแรกักมืออื่นยาเห็ดใหนพอผิหวงังเด้มันหมานมันหมานตาจาในห้าไม่แต่ไม่แก,ก่เด็กไกอารมณ์ในห้างอทองก็ถาผิดว่าเอ,อ เมือ่อย่ายอ่อนท่องคาถาผีขคล้องขังมุ่นดําจึงได้ย้อนเขาตัวย่ายอ่อนบักย่างจังเฮ็ดให้ท้องฟ้ามืดดําเสียงฟ้า้องฟ้าข้างล่างส่วนขนหัวลุกเฮออยางหวะ้องฟ้าเป็นสีดําต้องเกิดเ่องพาเพลไดในวานทแท้บ่ได้การแล้วเอาเมื่อนี้ฟ้าเป็นยังวะก็มืดเร็วแท้นอนดอนได้บักละมืออื่นเท่าสีได้ใสแค่อยางไร ในสัวันถัดมาในหมู่บ้านก็ได้กเกิดเรื่องขึ้นโอ้ยข่อยคอยถือจกใส่มาคอยกระคายเงี้ยขังแมนแมนเป็ดอยู่เล่าคอยตายหมดเลยคงคอยกระตายขึ้นกันอย่าเทียงกันมาหามาหาเป็นผู้ใช้มีวิซ่าอาคมอยู่ในศีลในรรมคนในหมู่บ้านจะให้ความนับถือมันเป็นไปเป็นมาจังไดเราคอยฟังดูคือว<ะ>่วาเดี๋ยวเราเถอะละคนเดี๋ยวคอยเล่าก่อน คือว่าหมาข่อยมันขาขาดแนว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 วายผูดใดเฮ็ดไก่กูเลี้ยงทั้งเหมือดกับเป็นยังสี่ละมหาจังสันดิอืมกระสัน้องสามมือนี่ไห้ทุกคนอยู่ตาได้นนบ้านเป็ดไก่หมูหมากระเก็บดีดีตอนกางค่ำกางขึ้นกรอย่าออกจากเลื่อนมันเป็นเรื่องไรแรงอยู่บ่มหาข่อยก็โวหูคือกันเอาเป็นว่าเอาตามที่ข่อยบอกเด้อ จากที่มาหาฟังเรื่องเล่าทั้งเหมือดจากเศร้าบ้านมาหากับพอ่อจะเดาออกว่ามันเกิดยังขึ้นตัดภาพมาที่บักคำหน่อยที่กำลังห้องไห้พอไกลโตวปวดดับอนาบักสมรักผู้ใดเฮ็ดมึงบอกกูแม่ดูกูสิไปเมียนเมามัน่นต้องเป็นบักค่ำผานแทๆกูสิไปเอาเรื่องมั่นอยู่นี่ลหละบอไดเขาบว่มีหลักฐานสิไปซุ่มซีุซ่มหาบ่ได้ และแล้วบักคำหน่อยก็ได้คิดแผนการที่จะจับขาตกรมือแรงนี่ล่ละกูสิเมียนเมามันผู้ใดมาเห็ดไกลกูและแล้วในคืนนั้นบักคำหน่อยก็เหตุตามแผนที่คิดไว้ก็คือเอาไก่มาตั้งล่อในที่สุดมันก็เป็นไปตามแผนของบักคำาน่อยยายอ่อนก็ซื้อโตไลไได้ออกมาหลายเยือในคืนนี้ ม,มาละตีบักข่าตะกอนมึงเสียดกูแท้พ่อบักคำหน่อยหินโตคนที่มาขาไกลซุนจนเลือดขึ้นหน่บด้เบิ่งหนาเบิ่งหลังฟาออกไปจัดการมันโดยที่บ่หูเลยว่าคนที่มาเห็ดไก่มันเป็นกระสืออาอะไก่เอียงว่าแข็งจังเลยไก่ปลอมไงไอโง่นี่มึงเป็นจังไหรพวกว่ามีศิลธรรมพวกว่านับถือสินหาอหลีบแ่แมนฮะยาอ่อ,อน เจ้ามาเฮ็ดยังมึงมึงมึงแต่งตัวเมื่อนีว่แม่นวันฮาลาวินเจ้าแต่งมาเฮ็ดยังยังส่กูบ่ได้แต่งกูเป็นกระซือว้ายกระซือตีไปไปไปหาเปลี่ยนออกคอยกำลังจับขี่ขมโม<อ>ยก<น>ูเป็นกระซือกูบ่ได้ตัวยังยังบ่เศร้าอีกเจ้ากระเทาะอะวเด้สิมาเฮ็ดยังคือเด็กน่อยมึงบ่เสือกูแมนบ้า อนเป็นกระซือโอ้ยบักฮาดีสองเทือแล้เด้อมึงใช่ด้วยใช่ด้วยยงไวว่าดังยุตแถวๆนี้หน่อยๆๆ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 ๆอยบักคำๆนๆๆๆๆๆาๆๆาๆ่อๆวๆๆๆยยๆๆๆ่ออๆๆๆน้ๆๆๆๆๆๆๆมๆๆๆ่ๆ้อๆ่ๆๆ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 ๆมๆๆอๆๆๆๆๆบักๆานี่ยายอ่อนบๆๆมๆๆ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 อยเนี่ยมาหาๆๆๆอกๆๆๆๆนๆๆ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 ๆอาย บัตรสีบัตรทะเลืงมาหากระบขคำน่อยเรื่องนี้ต้องกระจายนั่นแสดงว่าขั้นปากบระบขำน่อยปล่อยปล่อยกูก่อนคอยยันยายอ่อ,อนคนอื่นเขาไม่เห็นเขาจะเข้าใจผิดยายอ่อ,อนท่านเป็นกระซื้อฮะยายอ่อ,อนที่เป็นกระซื้ยายอ่อ,อนอิลีมหาตามที่กูคิดไว้อิลีมาหากระหูบบห้บ่กูบ่ห่้งว่าเป็นแพ้ห่วยบ้าค่านี่มึงคือเอาหน้ามาสุกไก่กูแทะมึงคิดยังกับกูวะนี่ ตอนแรกว่าคิดตอนนี้คิดอ้อมกอดมาหาอุ่นๆ<แ>ก็ได้วะ<อ>ไปเลยไปเมื่อเมื่อเงือนเลยอุซักจะเสียวตูดแล้วในเสาวันถัดมาเรื่องมาหากับบักคำหน่อยนั่งกอดกันก็ได้ลู่ทั่วหมู่บ้านอิลีวะแมนแมนว้ายเป็นไปได้นุ่มเข้มล่อๆเป็นเซยนายนายนายเฮ้สุ่งนี้ขึ้นแนมกูแปลกๆวะกูลืมรู้สิบอกว่ากระบอกเร้ล่ะบ่มีอย่างดอกมั้งหรือว่าเกงเกงดาดา กับบอแมนบักอันนั้นทั้งใส่กางเกงแดงทั้งเป็นไตหยักหัวเงียบเงียบเฮ่ยายอ่อนตายตายตายกูเฮ็ดังนี้ดีวะเฮ่ยายอ่อนรับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอาวะยิงแจงแงอยู่ดอกอจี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 อจีบายเฮ้ยไข่เนี่ยยายอ่อนมาเตือนเกือบซวยแล้วไหมล่ะอีลีบอแมนเฮ่ยายอ่อนเฮ้ยวายซวยเนี้ยซวยเนี้ย เออยายอ่อนเอ่ยายอ่อนยังไม่ยุ่งก็ค่อยโอ้ยหัวจะปวดกระบักน้อยนี่ปลอยมันเป็นบ้ายุ่นีละไปก่อนเออยายอ่อนไปไปวะอิบฮะผูดไรกันน่นหัวยิกยิกตัวเละเละเอ่มาหาหาใอยเนี่ยจอดก่อนจอดก่อนเยายอ่อนยายอ่อนมาหาพนจะหักข้อคข่กังเวยนแสกแสกเลยอ่าพนเป็นแตยานค่าเตี้ยมาหาอ่า ใอรว่าด้ตัวเด้มาหาออเจ้าบเสนอความคิดยั้งเลยบ่มีแต่เอ,ออเออเม็ดละบ่แน่วว่ามึงกูทีได้ไปห้วยมาหาเจ้าเป็นหอดมาหาผููมีวิสาอาคมเจ้าสิบเฮ็ดยั้งเลยบ่กูไปละไปซ่านจากไปไรมาหาขี้กากฮฮฮฮฮฮ หามือก็เป็นตายรอบสองนะกูในที่สุดก็เป็นเวลาของฉันแล้วบักคำหน่อยกินยังใหม่ๆวะวายมือกูกบว่าเจ็บด้วยละ่บะบักคำหน่อยมึงเส้นบักกองดองแถมือนี่มึงกาดีจังไหนมาสกกูตั้งสองเือเฮ้ยเฮ้ยโอยคือหอนแถวว่ะมาหาเดื่องมาหาเห็นคนเดือดร้อนต้อนา้าต้อตากะว่าซอยวายใหญ่อ่อนมาก สักกบวยสักกไปสักกไปสักคัก,กมีแต่หดไม่ได้แสบและแล,ะและแ้วยายอ่อนก็นได้กลายร่างเป็นกระซือเพื่อไปเมียนเมาบักคำนอยเพราะบักคำนอยหูไว้ยายอ่อ,อนเป็นกระซือเอ้นึกว่าจะมาท่านการแล้วใรอยูมาท่านดีนะได้น้ำมนต์อาจารย์เมียนนะตัวทองแม่ส่วนนี้เพื่อนทางเดือนไซตเต้นนาห่านยูแสบ เสียงว่ากายไปปืดหนึ่งยายอ,อ่อนยายอ่อนแท้ๆมือหนีมันต้องไปหาบักคำหน่อยบด้การและเราต้องเฝ้าออไปแลแล้วยายอ่อนกับมาห่อนเพื่อนบักคำหน่อยวยบักคำหน่อยมันปิดเพื่อนดีแท้ว่าเขาบ้าอะไรเลยเสียงผู้ใดว้าว่าอยู่ข้างนอกคำหน่อยวายเสียงคุณใดวว่าคำหน่อยเปิดประตูให้ยายแน่แยายอ่อ,อนเจ้าแม่นว่านันยามาตัวกันซะให้ยากบลุงกนดอก มาโลดคอยพรออมคักมือนี่อีรีบอเฮีเสียงแขีกอ่อนค,อคือคืออยู่คางๆง,งหูแถววะเฮ้ยยายอ,อ,อ่อนเฮ้โโทธาไว้ฟ้ามอนอาาี่อาจารย์อาจารย์มาเลยยัยอ่อนขอมาเลยว้าซื้อกายร่างมึงตายเทบคำหน่อย เฮ้ห yeah. hey. he hey. yeah. yeah. ้องคือ like> บ er? ่เ like ป็นยังวะมึงคือตายยากตายซาแทียบคำน้อยย่าจอดจอดจอดยาอ่อนเจ้าเป็นบ้าอีหยังคอยไปเฮ็ดอีหยังให้เจ้าเจ้าคือแขนคอยคักแน่แท้มึงว่าต้องว่าดูมึงนี่มึงต้องตายอาอาอายาเอ่อฮะห้าป็นยังบ่ป่ะดีนะโเป็นยังตกลงมาตั้งสูง ขอบคุณสวรรค์ที่คุ้มครองลูกสร้างบักฮามึงเอ้ยมึงสิไปขอบคุณยังสวรรค์ขอบคุณกูนี่เจอเต็มเต็มเลยกูลูกสเสมแวามาหาเออบักปึ๊กมึงขาผู้เดมาตัดลิ้นฮ่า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 ายอืออ,อ,อ่าฟินเลยมาหามาหายาย่อ,อนกูรู้แล้วสู่สองคนบ่สิมาจัดการกูบักมาหาวีซ่าซ้ำหาอ응ืงสิมาเฮ็ดยังกูได้ มาหายายอ่อนวะเห้เจ้ากูได้ยินแล้วแล้วมึงล่ะเอียงมาหามึงสีค้มกูอีกโด่วนบ่ดีเมื่อนี้สูสองคนเตรียมตัวตายได้เลยบักมาหาบักห้ำน่อยเฮ้มาหาข่าวแว่งเจ้าไปยายอ่อนเมื่อนี้ล่ะเจ้าสิไดนนอนยิงเข่าเสนาบักเผาเฮ้ดีนะไว้พิบกูดี บรสันไม่อยากพาโอ้ยบักมหาลบกับ่บัวกูอ้าวเป็นจังไดสู้อาชื่อป่ะปอยกูยายอ่อนมานีห้องห้องเข้าไปจังไดสู้กระตายมือนี้ขนาดมหายังเจอซ้ำนี่แล้วกูสิเจอซ้ำไดวะอ่าวยายอ่อนน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ไปเสียวะน้ำมนต์อาจารย์แม่นไปเสีวะโอ้ยุบุน บักหำมนอยเอาน้ำมันในย่างไม่กูดูเฮ้ฮบัวขยันใหญ่อ่อนบักหัหน่อยบักขีขาดตาขาวเอ้ยไปแล้ว้เอาเอาทิมกูเซยอเฮฮเฮฮเป็นยังไงบักมหามักเสือกกะโลเรื่องของคนเอ่อบัวเป็นหำมกูซีกะบัวออมาเป็นอาหารอันโอชาของกูซะดีๆบักมหาเราบ่สูบยาเื่อกิน ตับคือสีหวานจุวยเลยเนอะอย่าพูดมากยายอ่อนจะฆ่าก็ฆ่าได้ได้การจะมัมแล้วเนะหยุดหยุดอยู่ที่ยายอ่อนบักคำหน่อยเอยสมน้ำหนามึงยายอ่อนวายเป็นยังไงล่ะนางกระสือยายอ่อนอยู่คิงหนิงบอกว่ามึงเฉย บอกมาหาบักทำหน่อยบักทำหน่อยจะนำมตนอาจารย์แม่ให้กูเมื่อฤดระบ่ายอ่อนบักมาหาบักขี้กากเออปากดีเข้าไปต่อไปเจ้ากระสิบว่าเดียวแล้วกูว่ายากมึงดอกบักมาหากระสันเจ้ากระลองน้ำมตนอาจารย์แม่อนเ่อนเฮอ่แล้วมันเขาบอกออกว่ามาหามาหาจาเรื่องเปิดฝาเออวะบักปึกมึงว่ากูปึกใบใหญ่อ่อน ออนมันสิตายว่าไม่แหเหลือจะซื้อลุ่นนี่อ้าวโูสิกรรมให้คอยเด้อด้ยยายอ่อ,อน